มันฝรั่งแครอทเด้อจ้ะเด้อ วันนี้จะมาทอดมันฝรั่งแครอททรงเครื่องเนาะ หอมหัวใหญ่ ต้นหอม แฮมก็ใส่ไปเลยจ้ะ กะละมังอันนี้แวงกับบ่ทิ้งจักเตือแล้วจ้ะเด้อ เราจะมาปรุงเครื่องเนาะ เกลือ น้ำตาล ช้อนก็พอแล้วก็ผง ผงปาปริกาจ้ะ พริกไทย ไข่หนึ่งฟอง แป้งข้าวเจ้าด้วยจ้ะเด้อ ตามใจชอบ เพราะว่ามันฝรั่งกับแครอทนี่ก็ เกือบโลได้เลยจ้ะ มันจะเป็นแป้งข้าวโพดได้จ้ะเด้อ แป้งข้าวโพด ก็ กะเอานั่นเลยจ้ะ ข่อยบ่มีดอกสัดส่วน นะ ไม่ต้องไปใส่น้ำหรอกเด้อจ้ะถ้าถ้าบ่มีน้ำไม่ดีก็ค่อยเติมน้ำเพราะว่าในแครอทก็เอ่อมันฝรั่งเนาะ ค่อยเอาไปแช่น้ำไปล้างเอาไว้เนาะ อีกสักหน่อยน้ำมันก็จะออกจ้ะ ถ้าบ่ออกค่อยสิไปหา ถุงมือมาขยำ สิเติมแป้งลงอีกจักหน่อยแล้วจ้ะ โอเคจ้ะ เติมแป้งลงมาประมาณนี้ก็นิดหน่อยก็พอแล้วจ้ะ ก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากัน เขาก็สิพักประมาณสัก ห้านาทีแล้วจ้ะเขาก็สิทอด คลุกเคล้าเสร็จสับเรียบร้อยแล้วจ้ะพัก สักห้านาทีเนาะ ให้แป้งกับเครื่อง มันเข้ากันให้เต็มที่ เขาต้องสิมาทอดจ้ะ ต้องไฟอ่อนๆนะจ้ะเด้อ ตอนนี้เขาเปิดไฟอ่อนอยู่จ้ะ เพราะว่า บ่ได้ทอดก็น้ำมันเติงนองเนาะ เป็นตากินบ่จ้ะ เห็นชีสไหมเออชีสเยิ้มๆจ้ะ นี่จ้ะ เห็นชีสไหมเยิ้มๆ ละ สองแผ่นสุดท้ายนี่ด้วยจ้ะ ใส่มันไปเต็มที่เลย กินแบบไหนก็อร่อยจ้ะ ว่าสิ ทำสลัดหรือจะกินซอสมะเขือเทศหรือว่ากินกับน้ำจิ้มไก่ก็อร่อยจ้ะ นี่จ้ะ ตักออกจ้ะ เดี๋ยวมันสิ ไม่เกินไปจะไม่อร่อย สองชิ้นนี้เบลอเบเตอเลย สองชิ้นสุดท้ายเราจะ ใส่ชีสเต็มแผ่นเลยได้จ้ะเด้อ ชีสอันนี้มันสีเหนียวยืดยากนะจ๊ะเด้อ ส่วนข้างนี้เราจะทอดหมูนะ น้ำมันใส่ก่อน นิดหน่อย หมูสามชิ้นจ้ะ หมักแบบง่ายๆ ก็มีเกลือพริกไทย แล้วก็รสดีก็ผสมเข้าไป เหม็นกินชีสแต่บัดนี้ ท่านสีสีหอม สำหรับฝรั่งมันก็หอมเนาะ สำหรับข่อยบ่หอมเด้ กินแค่ชิ้นเดียวก็อิ่มละจ้ะ เบลอเบเตอ เนาะ ก็เป็นแพนเค้กมันฝรั่งสอดไส้ชีสนะจ๊ะเด้อ พร้อมหมูทอดที่ว่า ซีดสักหน่อยแต่รับรองอร่อยเพราะว่าเขาไม่ได้ใส่ เอ่ออย่างเลยก็มีพริกไทยกับเกลือแค่นั้นเลยจ้ะ ส่วนตัวนี้รับรองอร่อยจริงจ้ะให้ให้เจ้ากินกับแคทชัพ เป็นอาหารง่ายๆ สะดวกสบาย คิดแบบใดก็เฮ็ดมันขึ้นมาแบบนั้นก็แซ่บคือเก่าเนาะจ้ะ ใกล้สิปีใหม่แล้วเนาะบ่ใกล้แล้วล่ะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะจ้า ให้ร่ำให้รวย มีความสุข ทั่วหน้ากันสุขุสุขคนนะจ้าเด้อ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละจ้ะ สวัสดีจ้ะ ก็ แซ่บๆแบบง่ายๆสไตล์ของข่อยเองนี่แหละจ้า